I got a job, Eric.
I'm your job. What job could you possibly have? You don't know how to do anything!
I'm a real estate agent.
A what?
โคนิจิวะครับก็มีคนบอกนะครับว่าอยากดูบัตเตอร์ตอนไปทำงานพิเศษแต่ว่า South Park ในตอนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญครับที่จะเชื่อมต่อไปถึงตอนบัตเตอร์ไปทำงานพาร์ทไทม์ผมก็เลยคิดว่าถ้าเล่าข้ามไปอาจจะมีคนสับสนได้นะครับชื่อตอนก็ฟังง่ายนะครับคนเมือง City People ก็เป็นอีกตอนนึงครับที่เอริกกับแม่จะได้มีบทเด่นด้วยกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดเรื่องมาครับตอนนี้แม่เอริกก็ไปสมัครงานเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ครับแต่ว่าผมจะเรียกย่อๆว่านายหน้าแล้วกันนะครับแล้วคนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นหัวหน้าที่กำลังสัมภาษณ์แม่เอริกอยู่ก็ได้บอกว่าตอนนี้เราเห็นชาวเมืองจำนวนมากอยากย้ายมาอยู่ในชนบทแบบนี้แต่ว่าความจริงคือเรามีนายหน้าไม่พอเพื่อตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้าและแม่เอริกก็ตอบกลับว่าฉันไม่ค่อยมีประสบการณ์มากหรอกค่ะแต่ฉันคิดว่าฉันอยากจะลองเป็นนายหน้าดูแล้วหัวหน้าก็ตอบกลับครับว่ามิสคาแมนครับการเป็นนายหน้ามันต้องใช้ปัญญาและพรสวรรค์อย่างมากคุณต้องไปถ่ายรูปและผู้คนก็ต้องชอบรูปของคุณให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนว่าโอ้ฉันอยากออกไปเที่ยวคนนี้จังและคุณก็ต้องทำเหมือนว่าคุณชอบลูกค้าพวกนั้นเวลาที่คุณพาเขาไปดูบ้านแม่เอริกก็ตอบว่าฉันเชื่อว่าฉันเข้าได้ดีกับผู้คนนะคะแต่ว่าความจริงแล้วคือฉันทำเพื่อลูกชายของฉันตอนนี้ราคาค่าเช่าบ้านกำลังขึ้นเพราะว่าคนเมืองกำลังย้ายเข้ามาอยู่มากมายทำให้ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันจ่ายค่าเช่าไม่ไหวหลังจากนั้นหัวหน้าก็บอกว่าโอเคครับผมจะให้โอกาสเพื่อลูกชายตัวน้อยของคุณถัดมาที่เอริกตอนนี้ครับที่กำลังด่าใครไม่รู้ทาง iPad ว่าไอเศษขยะเอ้ยแล้วก็กินเนยถั่วไปด้วยพอแม่เอริกเข้าบ้านมาเอริกก็ด่าแม่เลยครับบอกว่าแม่ไปไหนมาผมกลับมาจากโรงเรียนตั้ง45นาทีแล้วผมไม่มีอะไรกินเลยนอกจากเนยถั่วแม่เอริกก็ตอบกลับครับว่าแม่ขอโทษแม่ไปทำธุระมาแม่มีเรื่องสำคัญจะบอกลูกนะเอริกก็มองแม่ตั้งแต่หัวจรดเท้าครับสงสัยว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ได้ถามว่าอะไรเหรอแม่เอริกก็บอกว่าแม่ได้งานแล้วนะลูกเอริกก็สวนครับบอกว่าผมคืองานของแม่แม่เอริกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกรักแม่แค่ไปทำงานไม่กี่วันต่ออาทิตย์เองระหว่างนั้นลูกก็เป็นเด็กโตดูแลตัวเองได้แล้วเอริกก็บอกว่าไม่แม่เอริกก็บอกว่ายังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นนะลูกเพราะว่าเราจ่ายค่าเช่าที่นี่ไม่ไหวแล้วยกเว้นว่าแม่จะหาเงินเพิ่มแล้วงานนี้ก็จ่ายดีด้วยเอริกก็บอกแม่หางานอะไรได้แม่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างแม่เอริกก็บอกว่าแม่เป็นนายหน้าเอริกก็ทำหน้าช็อกครับแล้วก็บอกว่าฮะหลังจากนั้นฉากก็ตัดมาที่บ้านบัตเตอร์ครับที่ตอนนี้กำลังดูทีวีแบบสนุกสนานมากกำลังหัวเราะคิกกักระหว่างนั้นเอริกก็มากดกิ่งแล้วขอความช่วยเหลือบัตเตอร์ครับบัตเตอร์ก็บอกว่าโอ้ได้เลยเพื่อนมันเกิดอะไรขึ้นเหรอเอริกก็เดินเข้ามาในบ้านครับแล้วก็บอกบัตเตอร์ว่าแม่เขาได้งานแล้วบัตเตอร์ก็โอ้แล้วก็เข้าไปกอดไหล่เอริกครับแล้วก็บอกว่านายกังวลว่าแม่จะไม่ได้อยู่ดูแลนายตลอดเวลาใช่ไหมเอริกก็ปัดแขนบัตเตอร์ครับเราบอกไม่ใช่เว้ยแม่กูได้งานทั้งที่โง่ชิบหายบัตเตอร์มึงเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับนายหน้าไหมบัตเตอร์ก็บอกไม่ค่อยได้ยินนะเอริกก็บอกว่ากูก็เหมือนกันระหว่างนั้นเอริกก็เปิดกระเป๋าครับแล้วก็เอาอุปกรณ์ถ่ายรูปมาตั้งครับแฟลชขาตั้งกล้องเรียกได้ว่าแบบมืออาชีพมากครับแล้วเอริกก็ได้บอกบัตเตอร์ต่อครับว่ากูไปดูทีวีโชว์เกี่ยวกับนายหน้ามางานนี้จริงๆแล้วมึงไม่ต้องทำอะไรเลยสักอย่างมึงแค่ทำตัวให้ดูดีกอดผู้คนแล้วพอมีคนมาซื้อบ้านหรือมึงขายบ้านได้แค่นั้นก็ได้ตังค์แล้ว บัตเตอร์ก็บอกเออมันก็ฟังดูดีนะเอริกก็บอกว่ามันยิ่งกว่าฟังดูดีบัตเตอร์เพราะว่านี่แม่งคือโจรแบบถูกกฎหมายถ้าแม่กูเป็นนายหน้าได้ทุกคนในโลกนี้ก็เป็นได้แล้ววะแล้วช่วงนี้คนเมืองกำลังย้ายเข้ามากูคงเป็นเศรษฐี100 ล้านภายในไม่กี่วันหรอกบัตเตอร์ก็บอกว้าววี่ แล้วเอริกก็เริ่มถอดเสื้อครับแต่ปรากฏว่าเขาใส่เสื้อไว้อีกชั้นหนึ่งข้างในแล้วก็ได้บอกบัตเตอร์ว่าบัตเตอร์มึงห้ามไปบอกใครเรื่องนี้เด็ดขาดเลยนะเพราะว่ามีใครรู้ทุกคนก็คงอยากมาเป็นนายหน้าเหมือนกันหมดบัตเตอร์มึงเป็นคนที่ถ่ายรูปสวยมาตลอดแล้วเอริกก็กอดอกเก๊กท่าครับแล้วก็บอกว่ากูจะไม่ลืมสิ่งนี้เลยตอนกูรวยบัตเตอร์ก็บอกว่าเอ้ยขอบคุณเว้ยแล้วท่าที่เอริกใช้ถ่ายนี่เป็นท่าที่สุดยอดมากครับเงยหน้านิดๆแล้วก็เอียงตัวหน่อยๆพร้อมกับกอดอกและยิ้มเท่ๆครับตัดมาที่แม่เอริกบ้างครับตอนนี้ที่กำลังทำงานวันแรกกำลังจะเจอกับลูกค้าที่มาจากนิวยอร์กขับเทสลามาครับลูกค้าลงมาจากรถถึงก็พูดสไตล์นกพิราบครับน้ำขวดน้ำขวดน้ำขวดแจกให้ลูกกับเมียครับหลังจากนั้นแม่เอริกก็แนะนำตัวครับลูกค้าก็บอกอ่าฮะอ่าฮะหลังจากนั้นแม่เอริกก็ยื่นเอกสารกับข้อมูลบ้านหลังนี้ครับอยู่ๆเมียลูกค้าก็พูดขึ้นมาว่าพิลาติสแม่เอริกก็งงครับพิลาติสคืออะไรแล้วผัวลูกค้าก็พูดขึ้นครับบอกว่ามียิมที่จะให้เมียผมไปทำพิลาติสไหมพิลาติสก็คือคล้ายๆโยคะนะครับเป็นบริหารร่างกายมันน่าจะเป็นกีฬาที่คนเมืองชอบเล่นกันมั้งครับแม่เอริกก็ตอบกลับครับว่ามียิมท้องถิ่นอยู่ใกล้ๆแค่นี้แค่5 นาทีเองค่ะแล้วแม่เอริกก็พูดต่อครับว่าการขับรถมาจากในเมืองมาที่นี่มันต้องเป็นการขับรถครั้งใหญ่มากแน่เลยลูกค้าก็บอกว่าเทสลาเรามีเทสลาเทสลาก็รถไฟฟ้านะครับแล้วลูกของลูกค้าก็พูดขึ้นครับ Wi-Fi Wi-Fi พอลูกค้าก็เลยบอกไม่มี Wi-Fi เอาน้ำขวดเหมือนเขาตั้งใจจะล้อว่าชาวเมืองพูดเหมือนนกพิราบนะครับที่ผมอ่านมาจะเหมือนหรือไม่เหมือนก็รอดูกันก่อนนะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูครับหลังจากนั้นแม่เอริกก็จะพาลูกค้าเข้าบ้านครับระหว่างนั้นก็จะเอกับเอริกพอดีครับเอริกก็พาลูกค้ามาดูบ้านเหมือนกันแม่เอริกก็ทำหน้าอารมณ์เสียครับแล้วก็บอกว่าเอริกลูกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเอริกก็ตอบกลับว่าผมแค่พาลูกค้าที่อยากย้ายมาอยู่ที่นี่มาดูบ้านหน่อยเองคนพวกนี้มาจากในเมืองและลูกค้าที่เอริกพามาก็พูดครับว่า คอทาโดน้ำขวด Wi-Fi พิลาติสคอทาโดก็เป็นกาแฟใส่นมนะครับระหว่างนั้นแม่เอริกก็ทนไม่ไหวครับดึงแขนเอริกมาคุยส่วนตัวได้หน่อยสิแล้วก็บอกว่าลูกจะทำอะไรเนี่ยแล้วเอริกก็บอกว่าผมมีงานแล้วผมเป็นนายหน้าแม่เอริกก็ตอบกลับแบบโมโหนิดๆครับบอกว่าลูกไม่ใช่นายหน้านะเอริกก็ย้อนแม่ครับบอกแม่ก็ไม่ใช่เหมือนกันแม่เอริกก็เลยบอกว่ากลับไปบ้านเดี๋ยวนี้เลยแล้วแม่จะกลับไปคุยกับลูกหลังจากงานเสร็จแล้วเอริกก็ยังไม่ยอมครับบอกแม่ว่าแม่อาชีพนี้ตลาดมันเสรีนะแม่ไม่ใช่แม่คนเดียวที่มีสิทธิ์จะเอาเปรียบพวกชาวเมืองพวกนี้สุดท้ายแม่เอริกก็เลยบอกเอริกครับว่าบ้านหลังนี้บริษัทแม่เป็นตัวแทนนะลูกไม่มีสิทธิ์ที่อยู่ๆก็จะเดินมาเข้าออกนะเอริกก็โมโหครับบอกเอองั้นก็ได้ผมมีเพื่อนตั้งเยอะแยะในเซาท์พาร์คเดี๋ยวผมไปทำรายชื่อของผมเองก็ได้รายชื่อที่ว่านั่นคือรายชื่อบ้านที่จะขายนะครับแล้วหวยจะไปออกที่บ้านหลังไหนของเพื่อนเอริกครับปรากฏว่าหวยก็ออกที่บ้านทวีครับทวีกับครอบครัวกำลังกินข้าวแบบสงบครับอยู่ๆเอริกก็พาคนเมืองเข้ามาดูบ้านครับทวีก็ทำหน้างงครับแต่ว่าคนที่น่าสงสารไม่ทันตั้งตัวที่สุดก็คือคุณยายของทวีครับที่กำลังเบอร์1หรือเบอร์2อยู่ก็ไม่รู้ครับพอเอริกเปิดประตูเข้ามาก็โอ๊ยกระเด้งจากฝาชักโครกเลยครับและด้วยความที่แกแก่แล้วนะครับแกพยายามถกกระโปรงแกขึ้นนะครับแต่ว่าเอริกก็ไม่สนครับเอริกก็แนะนำขายบ้านต่อครับบอกว่า คุณยายของทวิกอยู่ในอีกห้องห้องหนึ่งที่เป็นห้องทำงานในเวลาที่เธอไม่อยู่ คือเอริกแม่งรู้ดีขนาดนี้เลยครับ หลังจากนั้นเอริกก็พาลูกค้าลงมาครับพ่อทวิกก็บอกว่าขอร้องเถอะครับคุณออกไปจากบ้านได้ไหมแต่ว่าที่ผมชอบคือมันจะมีรูปภาพพ่อทวิกถ่ายคู่กับถุงกาแฟนะครับระหว่างนั้นลูกของลูกค้าก็พูดขึ้นนะครับ MacBook เอริกก็บอกว่าขอโทษนะครับผมไม่เข้าใจพ่อของเด็กก็บอกว่าลูกชายของผมลืม MacBook ไว้ในเทสลาเอริกก็เลยบอกว่าอ๋องั้นแล้วก็ไปดูบ้านต่อไปกันเลยดีกว่าครับบ้านจิมมี่ที่บ้านจิมมี่เฟอร์นิเจอร์ไม่ห่วยแบบนี้ก่อนออกไปครับเอริกก็คุยกับพ่อทวิกแล้วก็ยื่นข้อเสนอครับว่าให้ผมไปคุยกับคนพวกนี้ก่อนแล้วมาดูว่าจะได้ตัวเลขเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าผมสามารถให้คุณได้4ล้านสำหรับที่นี่พ่อทวีก็ตกใจครับ4ล้านจริงดิเอริกก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะติดต่อไปครับหลังจากนั้นเอริกก็ออกไปครับแม่ทวีก็ด่าพ่อทวีครับบอกว่าฉันบอกคุณแล้วว่าเฟอร์นิเจอร์บ้านเรามันห่วยตัดมาที่บริษัทของแม่เอริกตอนนี้บ้างครับตอนนี้คนมารายงานข่าวร้ายให้หัวหน้าฟังครับบอกว่าเราเสียลูกค้าให้บริษัทหนึ่งที่มีนายหน้าแค่คนเดียวหัวหน้าก็เปิดแฟ้มดูครับพอเห็นรูปเอริกก็บอกว่าโอ้พระเจ้าแม่งเอ้ยนี่มันเป็นภาพถ่ายที่โคตรดีมันทำยังไงถึงดูชัดลึกขนาดนี้ลูกน้องคนนึงก็บอกว่าไม่แน่เขาอาจจะใช้พวก soft filter soft filter นี่มันน่าจะเหมือนเลนส์ที่เอามาครอบกรองแสงน่าจะประมาณนั้นครับระหว่างนั้นแม่เอริกก็รู้นะครับว่าเป็นลูกตัวเองก็ได้แต่ทำหน้าช็อกอย่างเดียวหลังจากนั้นหัวหน้าก็เลยบอกให้ทุกคนมาถ่ายรูปกันใหม่ครับทุกคนก็เซ็งครับไม่อยากถ่ายใหม่นะครับแต่หัวหน้าก็บอกไม่ตอนนี้เรากำลังโดนไอเด็กนี่เตะตูดอยู่เราต้องโชว์ให้มันดูว่าเราทำอะไรได้บ้างคนแรกที่มาถ่ายนี่ยิ้มอย่างเก่งครับอย่าว่าแต่ยิ้มเลยครับทั้งตัวเก่งหมดเลยหัวหน้าก็พยายามสั่งเอ้ยโค้งอีกโค้งอีกไม่เอาน่ามึงอยากจะแพ้การขายครั้งนึงเหรอคนที่ถ่ายอยู่บอกผมพยายามแล้วโค้งไปโค้งมา <laughs> อยู่ๆหลังหักเฉยครับแต่ว่าตอนนั้นหัวหน้ากดชัตเตอร์พอดีครับหัวหน้าก็บอกว่าดีมากได้แล้วได้แล้วแล้วผู้หญิงคนต่อไปก็เข้ามาโค้งตามครับแต่ว่าโค้งได้ไม่นานก็หักกลายเป็นท่าแปลกๆนะครับแต่หัวหน้ากดชัตเตอร์ทันแล้วบอกโอเคคนต่อไปตัดมาดูทางด้านศาลากลางเมืองตอนนี้บ้างครับที่นายกเทศมนตรีนะครับหลายคนอาจจะลืมชื่อแกไปแล้วแกชื่อแม็กแดเนียลนะครับตอนนี้นายกก็กำลังดีอกดีใจอยู่ครับแกก็บอกว่าเนี่ยเป็นเวลาสำคัญของเมืองเซาท์พาร์คตอนนี้มีคนเมืองอยากย้ายเข้ามาอยู่ในชนบทมากมายรวมถึงเซาท์พาร์คด้วยในตอนนี้อาจารย์ริชาร์ดก็พูดขึ้นครับบอกว่านี่มันเยี่ยมมากสำหรับพวกเราตอนนี้เมืองเราได้ภาษีจากการขายมากขึ้นอาจารย์ริชาร์ดนี่หลายๆคนอาจจะจำไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าแกมีบทแค่ซีซั่นแรกๆเมื่อก่อนแกเป็นอาจารย์ที่พยายามจะฆ่าตัวตายครับแต่ว่าไม่สำเร็จสักทีต่อมาคุณนายแฮร์เรียตก็ได้พูดขึ้นครับว่าตอนนี้ขนมปังที่ร้านขายดีขึ้น 20% โอ้ฉันแค่รักผู้คนที่ย้ายเข้ามาในเมืองนี้จริงๆคุณนายแฮร์เรียตก็เป็นแม่ของสาวก๊อตนะครับและมิสเตอร์คิมก็ได้พูดขึ้นครับว่าใช่แล้วมันดีจริงๆที่มี City People พวก City People มาด้วยเสื้อผ้าแฟนซีแล้วคุณรู้ไหมพวก City People เหล่านี้มีวิธีการทำสิ่งต่างๆแบบ city ที่จะทำให้เราทุกคนสัมผัสถึงความคิดบ้าๆของพวกเขาแล้วคิมโบก็พูดขึ้นครับว่าใช่แล้วแล้วพวกเขาก็มีตังของคนเมืองกับการใช้ชีวิตสไตล์แบบคนเมืองมิสเตอร์คิมก็บอกว่าเงิน city ใช้ชีวิตแบบ city แล้วตอนนี้พวกเขาก็ย้ายมาพร้อมครอบครัวชีดีรวมถึงวัฒนธรรมของพวกเขาด้วยหลังจากนั้นนายกก็บอกว่าฉันฝันมาตั้งนานแล้วว่าเมืองเซาท์พาร์คจะเป็นมากกว่าแค่เมืองเล็กๆแล้วพวกคนเมืองพวกนี้ก็ได้พาความหวังใหม่มาให้เราหลังจากนั้นทุกคนก็ดีใจครับบอกว่าแด่อนาคตหลังจากนั้นฉากก็ตัดมาให้เราเห็นโฆษณาที่เอริกทำไว้ครับเป็นโฆษณาเชิญชวนให้คนเมืองย้ายมาอยู่เซาท์พาร์คครับเอริกก็บอกว่าเริ่มมาใช้ชีวิตบ้านนอกตามที่คุณหวังไว้ตลอดออกจากเมืองเข้ามาสู่ความสวยงามของเซาท์พาร์คแล้วเอริกก็ยังได้บอกนะครับว่ามีบ้านเค้กมีบ้านวินดี้แต่ว่าบ้านที่เอริกชอบที่สุดก็คือบ้านคายครับหลังจากนั้นก็มีชาวเมืองขับรถเทสลาเข้ามาในเมืองเซาท์พาร์คเต็มครับระหว่างนั้นหัวหน้าแม่เอริกก็บอกว่ามีคนโทรมาหาครับพอแม่เอริกรับก็ปรากฏว่าเป็นเอริกนี่แหละแม่เอริกก็บอกว่าเอริกหยุดได้แล้วนะเอริกก็บอกผมยืนอยู่กับลูกค้าที่อยากทำข้อตกลงกับที่นี่เนี่ยเขาเสนอมา 175,000 ดอลลาร์นะแม่เอริกก็บอกว่าลูกจะทำให้แม่โดนไล่ออกนะที่แม่ทำงานนี่ก็เพื่อให้มีหลังคาคลุมหัวพวกเรานะแต่เอริกก็ยังไม่สนใจครับพยายามเสนอราคาแม่เอริกก็บอกว่าแม่จะไม่ทนเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วนะแล้วเอริกก็โชว์ความเปรตครับบอกว่าเออก็ได้แม่งเอ้ยถ้าอย่างนั้นทำไมแม่ไม่ไปลงนรกซะล่ะลูกค้าก็ตกใจครับเอริกก็บอกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะครับนายหน้าเดี๋ยวเธอก็โทรกลับมาเองแล้วแม่เอริกก็โทรกลับมาจริงครับแม่เอริกก็บอกว่าหนุ่มน้อยตอนนี้เธอกำลังเจอปัญหาใหญ่แล้วนะเอริกก็บอกโอเคโอเคแล้วก็บอกลูกค้าว่าได้180,000นะครับหลังจากนั้นหัวหน้าที่ทำงานของแม่เอริกก็รู้สึกเซ็งครับเพราะว่าบริษัทของเอริกแย่งลูกค้าไปหมดเลยแถมตอนนี้ราคาบ้านก็ขึ้นสูงมากครับเพราะฝีมือของเอริกลูกน้องคนนึงก็บอกนะครับว่าวงการอาชีพนายหน้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วหรือว่าเรามาถ่ายวิดีโอแบบเขาดูบ้างระหว่างนั้นก็มีคนแก่คนนึงครับเดินเข้ามาบอกผมอยากจะขายที่ดินหน่อยนะทุกคนก็รีบโค้งตัวเก๊กท่ากันอย่างรวดเร็วครับหลังจากนั้นบริษัทแม่เอริกก็มีโฆษณาแล้วบ้างเหมือนกันครับโฆษณาที่ที่ขายนี่คือเป็นร้านฮอทดอกเก่านะครับแต่ในโฆษณาบอกว่า200ตารางฟุตแห่งความหรูหราแต่ว่าสภาพร้านนี่เรียกได้ว่าเซ้งมือ2มือ3แล้วมั้งครับตัดมาที่ร้านซิตี้วองตอนนี้ครับที่มีชาวเมืองมายืนอยู่หน้าร้านเต็มหมดครับแต่ว่าไม่ได้เข้ามาสั่งอาหารในร้านครับมายืนหน้าร้านพูดเทสลาปักปักปักทำเสียงเหมือนนกพิราบนะครับอย่าว่าแต่เสียงนะครับท่าทางอะไรก็เหมือนนกพิราบเปียบจนมิสเตอร์คิมทนไม่ไหวครับต้องออกไปไล่เหมือนนกพิราบคง shitty people เยอะเกินไปแล้วไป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 จนสุดท้ายนายกก็เอาเรื่องนี้มาพูดครับบอกว่าตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาครั้งใหญ่แล้วตอนนี้พวกคนเมืองมันมีเยอะเกินไปได้กำลังหาบ้านในเซาท์พาร์คกันอยู่จนถึงขั้นที่ว่าอาจจะทำลายเศรษฐกิจของเมืองเราริชาร์ดก็บอกว่า ผมคิดว่าพวกคนเมืองดีต่อเศรษฐกิจซะอีกนายกก็บอกว่าใช่พวกเขาดีต่อเศรษฐกิจแต่ว่ามิสเตอร์คิมมีทฤษฎีที่ฉันคิดว่าพวกเราทุกคนควรฟังหลังจากนั้นมิสเตอร์คิมก็พูดถึงทฤษฎีนะครับว่าอะไรที่ชาวเมืองเกลียดที่สุดก็ชาวเมืองคนอื่นไงพอชาวเมืองเข้ามาอยู่ในเซาท์พาร์คมากเกินไปจนเซาท์พาร์คกลายเป็นเมืองพวกชาวเมืองพอเห็นว่าเซาท์พาร์คได้กลายเป็นเมืองไม่ใช่ชนบทแบบเมื่อก่อนก็จะทิ้งเซาท์พาร์คไปนายกก็บอกว่าเราต้องหาวิธีแก้ไขปัญหานี้จิมโบก็บอกว่าแม่งเอ้ยมันเป็นความผิดของพวกนายหน้าทั้งนั้นสิ่งที่พวกมันสนใจอยู่อย่างเดียวก็คือค่าคอมมิชชั่นหลังจากนั้นนายกก็เลยบอกว่าพวกนายหน้ามันไม่สนใจอะไรนอกจากเงินเราต้องโชว์ให้พวกมันดูว่าใครกันแน่ที่คุมเมืองนี้จิมโบ้ไปที่ร้านปืนของคุณและเอาของที่เราจำเป็นต้องใช้มาฉันขอประกาศเปิดฤดูกาลล่านายหน้านายกโหดจริงครับสั่งแบบนี้ก็หมายความว่าอนุญาตให้ไปฆ่าคนหลังจากนั้นจิมโบ้ก็นำทีมพร้อมอาวุธครบมือครับไปล้อมบริษัทนายหน้าที่แม่เอริกทำงานอยู่ครับพอจิมโบ้เข้าไปจิมโบ้ก็ตกใจครับบอกแม่งเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเพราะว่า ทุกๆคนนะครับอยู่ในสภาพกระอักเลือดแบบหนังจีนครับบาดเจ็บสาหัสแต่ว่ายังสามารถพูดคุยได้ครับหลังจากนั้นหัวหน้าบริษัทก็เล่าให้ฟังครับว่าพวกเขาพยายามจะถ่ายรูปใหม่ครับแต่ว่าไม่ว่าทำยังไงก็ไม่ได้เท่าเอริกสักทีกลายเป็นทำไปทำมาหักซะงั้นจนสุดท้ายก็มาอยู่ในสภาพกระอักเลือดแบบนี้ครับหลังจากนั้นทุกคนก็โทษนะครับว่าบริษัทมึงเป็นคนที่ทำให้ชาวเมืองเข้ามากันเยอะขนาดนี้แต่ว่าหัวหน้าบริษัทก็บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดผมครับมันเป็นความผิดของอีกบริษัทหนึ่งต่างหากก็คือบริษัทของเอริกนะครับแล้วหัวหน้าก็ยังได้บอกอีกว่าบริษัทของเอริกทำให้เสียสมดุลทางธรรมชาตินายหน้าของจริงต้องไปทำอะไรสักอย่างแต่ถ้านายหน้าเริ่มทำอะไรขึ้นมาวงการตลาดขายบ้านก็จะเป็นบ้ากันหมดระหว่างนั้นก็มีพนักงานคนหนึ่งครับบอกที่อยู่ของเอริกว่าตอนนี้เอริกกำลังจัดงานแสดงบ้านอยู่ที่บ้านโทคีนคุณต้องไปหยุดพวกเขาตัดมาที่เอริกบ้างครับที่ตอนนี้กำลังจัดงานแสดงบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเซาท์พาร์คครับก็คือบ้านโทเค็นนั่นเองเอริกก็เอานมโอ๊กน้ำในขวดเหล็กแล้วก็อีกหลายอย่างครับที่ชาวเมืองชอบมาตั้งแจกให้คนที่เข้ามาดูบ้านครับพอเอริกบอกว่าบ้านหลังนี้เจ้าของเพิ่งย้ายไปอยู่ฟาร์มและราคาต่ำกว่า50ล้านชาวเมืองก็ป๊อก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 วิ่งเข้าไปเหมือนนกพิราบครับระหว่างนั้นแม่เอริกก็ขับรถมาพอดีครับแล้วก็ลงจากรถแบบโมโหครับบอกว่าหนุ่มน้อยเธอเจอปัญหาใหญ่แล้วนะแล้วก็สั่งให้เอริกมานี่ครับเอริกก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้านแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือครับบอกว่าใครก็ได้โทรหาองค์กรพิทักษ์เด็กหน่อยจนสุดท้ายเอริกก็ไปหนีเจอทางตันบนชั้น2ครับแล้วแม่เอริกก็ชี้แล้วบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้เพราะลูกอารมณ์เสียที่แม่ได้งานเอริกก็กอดอกครับแล้วก็บอกว่านั่นมันไม่จริงเลยแม่เอริกก็ชี้หน้าแล้วก็พูดต่อครับบอกว่ามันเรื่องจริงลูกกลัวแล้วก็ลูกอิจฉาที่งานของแม่จะแย่งความสนใจจากลูกไปแต่เอริกก็ยังพูดเรื่องขายบ้านอยู่ครับบอกแม่ไปว่าแม่ก็แค่ต้องการเสนอค่าคอมมิชชั่นที่ต่ำกว่าให้ผู้ขายใช่ไหมล่ะมันไม่ได้ผลหรอกแม่แม่เอริกก็บอกว่าแม่เข้าใจว่าลูกกลัวแม่รู้ว่าแม่คือครอบครัวคนเดียวที่ลูกมีแต่ลูกกำลังทำให้ทุกอย่างแย่ลงสำหรับพวกเราสองคนระหว่างนั้นกระสุนปืนก็ทะลุกระจกมาครับทั้งสองคนก็ตกใจชัวกันครับหลังจากนั้นแม่กับเอริกก็ไปหลบที่หลังเคาน์เตอร์ครับแม่เอริกก็บอกเอริกให้พอได้แล้วเรื่องนี้เอริกก็บอกผมจะหยุดก็ต่อเมื่อผมทำข้อตกลงนี้สำเร็จแล้วผมจะเป็นเด็กที่รวยที่สุดในเมืองนี้แม่เอริกก็บอกว่ามันไม่ใช่แบบที่ลูกเข้าใจนะข้อตกลงที่ลูกทำมันจะไม่ได้เงินสักบาทที่ลูกทำอยู่ตอนนี้ก็แค่บังคับราคาให้ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นแค่นั้นแหละแล้วข้อตกลงของลูกก็จะไม่ผ่านการเซ็นสัญญาเอริกก็บอกอ่ะผมมีสัญญาระยะฉุกเฉินแม่รอดูอีก30วันแล้วกันจนสุดท้ายแม่ก็บอกโอเคเอริกถ้าแม่ออกจากงานลูกจะหยุดเรื่องนี้ใช่ไหมเอริกก็หันมามองครับแล้วก็บอกว่าแล้วแม่ก็จะไม่ทำงานอื่นด้วยใช่ไหมแล้วงานเดียวของแม่ก็คือผมใช่ไหมแล้วเวลาตอนเที่ยงแม่ก็ทำอาหารเตรียมไว้ให้ผมแล้วใช่ไหมแม่เอริกก็บอกใช่หลังจากนั้นเอริกก็ยิ้มครับแม่เอริกก็เอาผ้าเช็ดหน้าขาวไปบอกจิมโบ้กับเพื่อนๆครับว่าฉันลาออกจากการเป็นนายหน้าแล้วค่ะรวมถึงบริษัทของเอริกก็ปิดไปด้วยเอริกก็เดินออกมาแบบทำหน้างงๆครับแม่เอริกก็เดินหน้าเศร้าๆกลับไปครับส่วนคุณนายแฮเรียตก็บอกว่าพวกเราแม่งทำสำเร็จแล้วหลังจากนั้นฉากก็ตัดเป็นโฆษณาของบริษัทนายหน้าของเซาท์พาร์คที่ราคาบ้านก็ลงกลับมาเป็นปกติหลังจากที่เอริกทำลายสมดุลราคาบ้านไปแต่ว่าที่หาคือตอนนี้เอริกได้บ้านใหม่นะครับเป็นบ้านอย่าเรียกว่าบ้านเลยเรียกว่าร้านฮอทดอกดีกว่าครับแม่เอริกก็ทำหน้าอารมณ์เสียครับเอริกก็พยายามพูดปลอบใจครับบอกว่าผมก็ว่ามันเจ๋งดีเหมือนกันนะที่พวกเราอยู่ในฮอทดอกเรามีทุกอย่างที่ต้องการและตอนนี้มีน้ำไหลมีโซฟาให้นอนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรามีกันและกัน แล้วเอริกก็จะกดน้ำกินครับพอลองกดดูกลายเป็นซอสพุ่งใส่หน้าใช่ครับคือเอริกเข้าใจผิดว่าเป็นก๊อกน้ำครับนี่เป็นที่กดซอสหลังจากนั้นเอริกก็ไปนั่งเซ็งกับแม่2คนครับแล้วก็พูดส่งท้ายตอนนี้ว่าอ่อนว่าแม่งอยู่ในฮอทดอกแล้วก็จบแล้วนะครับเนื้อหาในตอนนี้ก็โดยรวมแล้วเนื้อหาในตอนนี้มันจะล้อเลียนเกี่ยวกับคนที่อยู่ในเมืองที่ใหญ่นะครับที่ทันสมัยเราก็ไม่เคยเห็นไลฟ์สไตล์ของเขาก็ไม่รู้เป็นยังไงแต่ South Park ก็สื่อว่าชาวเมืองเป็นเหมือนนกพิราบใครอยากขยายข้อนี้ก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะครับแต่สุดท้ายก็เป็นอีกครั้งนะครับที่แม่เอริกก็ต้องตามใจเอริกจนได้คราวนี้เอริกมาโกรธแม่ที่ได้งานทั้งที่เมื่อก่อนมันจะมีอยู่ตอนนึงที่เอริกบังคับให้แม่ไปหางานเพราะว่าตอนนั้นครอบครัวตัวเองจนกว่าครอบครัวเคนนี่อีกโอเคครับแล้วก็มาเข้าช่วง fan art กันดีกว่าคนแรกนะครับคุณโอสันตามะคุงไม่รู้อ่านถูกไหมนะครับก็เป็นภาพโปรไฟล์ผมในเวอร์ชั่นผู้หญิงนะครับถือว่าสวยครับแต่ว่ามือเหมือนนิ้วจะขาดหรือว่าจะเกินอยู่นิดหน่อยครับแล้วตรงกลางก็เขียนว่าอวตารสำรองครับแต่ผมชอบท่า pose กับดาบนะครับมันดู lightsaber แบบด้ามซามูไรครับยังไงก็ขอบคุณคุณสันตามะคุงมากนะครับที่วาด fan art ส่งมาให้ก็ไปที่คนต่อไปกันเลยครับคุณจิตวิจิตรจันทรมหาก็เป็นภาพที่วาดใส่กระดาษมาให้นะครับก็เขียนว่าสงสารบัตเตอร์แล้วผมก็ไปเกาะหลังบัตเตอร์อยู่ครับแล้วบัตเตอร์ก็พูดว่าคิดถึงเคนนี่แล้วก็เหมือนว่าเคนนี่จะนอนอยู่นะครับหรือว่ามางานศพเคนนี่กันยังไงก็ขอบคุณคุณจิตวิจิตรมากนะครับที่วาด fan art ส่งมาให้แล้วก็ไปที่คนต่อไปครับคุณสุกลินศรีสุพรรณก็ส่งมา3รูปนะครับแล้วก็มาเริ่มจากรูปทางซ้ายก่อนรูปทางซ้ายนี่ก็ความรู้สึกสบายๆนะครับอากาศดีแล้วก็มีคายเกาะบนหัวแล้วก็ยิ้มเล็กยิ้มน้อยครับส่วนภาพตรงกลางก็เป็นภาพวาดใส่กระดาษครับก็มีเคนนี่เกาะอยู่ที่หัวไหล่แล้วผมก็ชู3นิ้วแบบคนเยอรมันหรือเปล่าครับส่วนภาพสุดท้ายครับก็เป็นผมในเวอร์ชันผู้หญิงที่หน้าตาจะดูดุดุหน่อยแล้วก็มีเคนนี่เป็นวิญญาณอยู่ข้างหลังครับแล้วข้างหลังก็น่าจะเขียนชื่อช่องเอาไว้ด้วยเลือดเคนนี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วก็มีรูปภาพผมเวอร์ชันผู้ชายเหมือนว่าจะโดนฉีกขาดเล็กน้อยนะครับยังไงก็ขอบคุณคุณสุกลินมากนะครับที่วาดส่งมาให้ถึง3รูปเลยคนต่อไปนะครับคุณพินจุธามณีก็ส่งมาเป็นรูปผมเวอร์ชันหน้ามุ่ยหรือว่าทำหน้าอารมณ์เสียหรือเปล่าครับแล้วก็ส่งสายตามองมาครับเหมือนกำลังเซ็งหรือว่าอาฆาตอะไรบางอย่างอยู่ครับยังไงก็ขอบคุณคุณพินมากนะครับที่วาด fan art ส่งมาให้แล้วก็ไปที่คนต่อไปครับคุณณัฐธิดาโลหะภากรก็มาเป็นผมเวอร์ชั่นสลับเพศครับเป็นผู้หญิงโพสท่าเท้าสะเอวผมยาวครับลายเส้นแบบนี้ก็ดูน่ารักดีครับแล้วก็เขียนคำว่า homie หรือว่าแปลว่าเพื่อนยากอะไรประมาณนั้นนะครับยังไงก็ขอบคุณคุณณัฐธิดามากนะครับที่วาด fan art ส่งมาให้ก็ไปที่คนต่อไปครับคุณสุธิดามณีรัตน์ก็มาในท่า pose พลังคลื่นเต่าหรือเปล่าครับแบบนี้แล้วก็เขียนว่าเหม็นเบลพร้อมกับหน้าแดงแล้วก็ขยิบตาข้างหนึ่งพอดูดีๆมันน่าจะไม่ใช่พลังคลื่นเต่านะครับมันน่าจะเป็นท่า4นิ้วมากกว่ายังไงก็ขอบคุณคุณสุธิดามากนะครับที่วาด fan art ส่งมาให้เราก็ไปที่คนต่อไปกันครับคุณโลวะคุงก็ส่งมา2รูปครับรูปทางซ้ายก็เป็นรูปผมกำลังกินน้ำอยู่แล้วก็มี แก๊งเด็กเบสในตำนานยืนอยู่ข้างๆครับแต่ว่าข้อความภาพไม่ค่อยชัดนะครับก็เลยอ่านไม่ออกมันน่าจะเขียนว่า RO อะไรสักอย่างส่วนภาพทางขวาครับเขียนว่าร้อนจังนะไม่ลงมาเล่นน้ำด้วยกันล่ะพร้อมท่าโพสในตำนานนะครับท่าโพสนี้ยังไงขอบคุณคุณโลวะคุงมากนะครับที่วาด fan art ส่งมาให้คนต่อไปนะครับคุณกิตตินชัยสิทธิ์ก็เป็นภาพเอริกถือ lightsaber สีแดงนะครับน่าจะเตรียมพร้อมไล่ฟันผมกับคายนะครับที่อยู่ข้างหน้าท่ามกลางหิมะตกครับก็ขอบคุณคุณกิตตินมากนะครับที่วาด fan art ส่งมาให้คนต่อไปนะครับคุณพาชาละศิริกุลก็ส่งมา2รูปครับรูปทางซ้ายก็เป็นภาพออกแนวมีมนะครับผมกำลังเล็งปืนยิงอะไรบางอย่างอยู่ส่วนภาพทางขวาก็มีคนนึงพูดว่า oh my god และอีกคนนึงก็พูดว่าพี่ครบครับกลับมาแล้วเหมือนเกมอะไรสักอย่างนะครับที่ผมคุ้นเหมือนกันหน้าตาแบบนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่วาด fan art ส่งมาให้คนต่อไปนะครับคุณฐานิดาหรือเปล่าครับก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่มีลายเส้นสวยเหมือนกันก็เป็นรูปผมกอดตัวผมเวอร์ชัน baby ครับแล้วก็โบกมือพร้อมรอยยิ้มแล้วก็มีดาวรอบๆครับโดยรวมภาพนี้ก็ถือว่าสวยครับก็ขอบคุณคุณฐานิดาด้วยนะครับที่วาด fan art ส่งมาให้แล้วก็ไปที่คนต่อไปกันครับคุณเบนจามินทิพยสุดก็เป็นภาพที่วาดใส่กระดาษหน้ากลางหรือเปล่าครับก็มีเขียนข้อความว่าตอนเด็กกับตอนโตดูเหมือนว่าผมตอนโตจะถืออะไรบางอย่างอยู่ในมือครับส่วนคนข้างๆก็กอดไหล่และชู2นิ้วครับแต่ว่าเหมือนพี่แกจะมี3ตาหรือเปล่ายังไงก็ขอบคุณมากนะครับคุณเบนจามินที่วาด fan art ส่งมาให้คนต่อไปครับคุณศิรินทาอ่อนยิ้มครับก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งครับที่วาดรูปได้สวยเหมือนกันหน้าตาก็ดูเจ้าเล่ห์นิดๆครับพร้อมรอยยิ้มแบบเจ้าเล่ห์ถ้ามองแบบผ่านๆก็อาจจะคิดว่าเป็นตัวร้ายได้หรือเปล่าครับแบบนี้ขอบคุณคุณสุรินทามากนะครับที่วาด fan art สวยๆส่งมาให้คนสุดท้ายนะครับคุณพนภัทรไพโรจน์ก็เป็นภาพยีนแบบเท่ๆเหมือนกันนะครับแล้วก็เขียนว่ากลับมาแล้วครับแล้วก็มีบัตเตอร์บอกว่าสวัสดีเด็กใหม่นะครับโดยรวมแล้วมันก็ดูน่ารักคิคุอาโนเนะดีนะครับยังไงก็ขอบคุณคุณพานภัทรด้วยนะครับที่วาด fan art ส่งมาให้ก็โอเคครับครบทุกคนแล้วครับวันนี้ก็เพื่อไม่ให้วิดีโอมันนานเกินไปนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาในตอนนี้ก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันวิดีโอต่อไปครับสวัสดีครับ
Don't forget to like and subscribe.